ที่เห็นยิ้มหน้าบานยูนี่โบแมนยังได้ทุกคนเพราะว่าได้กินเมนูที่ว่าหมักเนาะเป็นหมักกินเฟอกินอยังสีอาการหนาวหนาวสีก็คือต้องได้กินประจำเนาะสำหรับยูนี่ึ่หว่าสูตรที่ว่าจะเห็ดมื้อนี่นะทุกคนก็จะเป็นสูตรที่ว่าเห็ดกินประจำเนาะเห็ดออกมาแล้วแซบอย่างที่เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือเขาจะเอาใ,าในส่วนของแกนจันอบเชยแล้วก็จะมีใบกะวานแกนหอมป้อมีอย่างต่างๆเหล่านี้เนาะึ่งว่าเป็นเครื่องที่ว่าเขาใส่ปุงใส่ปุงเป็นน้ำเฟออยู่แล้วเนาะแต่ว่าวิธีน ขวก่อนขวกใส่กับน้ำมันให้หอมๆก่อนที่ว่าเขาจะเอาไปต้มใส่ในน้ำสุกฝือเนาะทุกคนเนาะต้องบอกก่อนว่าสูตรนี้นะเป็นสูตรที่ว่าเฮ็ดกินประจําแล้วก็เฮ็ดกินแบบดุลองมาหลายสูตรแล้วเนาะถือว่าสูตรนี้กะ เวิร์กแล้วก็แซ่บดีสินาะอถ้าว่าผู้ใดอย่างยังบ่เคยเฮ็ดรือว่าเคยเฮ็ดยู่แล้วหรือพูดที่ยังบ่เคยอยากร้องเอาวิธีนี้ไปเฮ็ดหะนะทุกคนสามารถล้องเอาไปเฮ็ดได้เด้อสามารถอ่าให้เบิงเบ่งให้เบิง่งรายละเอียดการเฮ็ดแต่ละขั้นตอนแต่ละสเต็ปนะทุกคนให้เบิ่งไปตามคลิปวิดีโอเลยนาะอสั่งว่าก็มีการเฮ็ดที่ว่าบรร่ได้ยุ่งยากลดคนเบิ่งคือว่าอ่อมีหลายอย่างแต่ว่าที่จริงแล้วมีแต่2 3ขั้นตอนน่านั้นที่ว่าจะเฮ็ดน้อน,นี่เฮาเบิ่งไปํากันดังในคลิปที่เห็นอยู่ในคลิปนี้เลยเน ใน,นการขวก,ก็คือจะขวให้พอแบบเหลืองพอหอมสินะเขาก็ตักออกจากน้ํามันโรดเดอร์ทุกคนแด้ๆๆๆให้ตักออกแล้วดังที่เห็นนี่ก็คือจะเป็นขิงซึ่งจะเป็นขิงแก่ๆเลยนะทุกคนเขาก็จะมาะทุบให้พอแตงสิๆๆเขาก็จะเอามาดาดกับน้ํามันคือกันนะทุกคนด่าให้แบบให้ให้ขิงมีกลิ่นหอมออกมาแล้วเพราะว่าตัวนี้เขาก็จะได้เอาไปใส่ในน้ําซุปเฟอ,อเส่นกันเนาะตัวนี้เนาะ น,นี่หลังจากที่ว่าเห็นแบบสีแหมๆแบบนี้นะทุกคนก็ถือว่าใส่ได้แล้วได้เนี่ยการตักออกคือกันเนาะึ่งว่าในส่วนของเครื่องเออไหนเครื่องเทศต่างๆที่ว่าเขาขวไปตั้งแต่รอบแรกแล้วก็ขิงสินะเขาต้องเวลาที่ว่าจะมาใส่ในน้ําซุปแบบนี้เนาะน้ำที่เขาจะมาต้มเป็นน้ําฝือเขากันแยกได้ทุกคนส่วนที่เป็นขิงเขาก็จะใส่ลงไปเลยเนาะแต่ว่าส่วนที่เป็นเครื่องเทศอื่นๆขนาดตัวแบบนี้เขาต้องมาใส่ในเอออว่าไม่ไดมันจะมีอ่อ ขาเจ้าก็มาที่กองเนาะเป็นแบบนี้แ้่ว่าผู้ใดบุ้มีแบบนี้นะอาจจะใส่เป็นถุงผ้าผ้าฝายอย่างก็ได้อย่างบ้านเฮาเนาะแต่ถ้าผู้ใดมีแบบนี้นะใส่แบบนี้เป็นกับเป็นตลับแบบนี้ก็จะง่ายได้ทุกคนสามารถปิดฝาแล้วก็เขาจะเอาลงจุ่มในหม้อของน้ำสุบน้ำเฝือได้เลยเพราะว่าเจ๊ดให้อ่าเครื่องเทศนันโบรกระจายอยู่ในน้ำเฝือมันเจน,นน้ำเฝือ เออเอิญว่าไหนมันจะคุณเนาะมันจะกินยากถ้าว่ามีตัวกรองใส่แบบนี้กะสบายเนาะมันจะมีแค่กินหอมที่ว่าจะออกมาในน้าซุปส่วนเครื่องอื่นก็จะไม่ได้ออกมานะทุกคนนั่นก็จะปิดฝาต้มไปแล้วในระหว่างที่ว่าเขาเอาเอรอน้ําซุปเขาน้าฝือเขาฟดเฟลยว่าเดือดเขาก็จะมาเตรียมในส่วนของเครื่องอื่นๆเนาะสัง่าที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นเนื้อคาลายเนาะของงัวสิเขาก็จะมาล้างทําความสะอาดแล้วก็จะมีเครื่องอื่นๆน้ำเพราะว่าต้องได้มาเออเอิญว่าไหนต้องได้มาเตรียมในส่วนของซีนของพักของย่าง นอในระหว่างที่ว่าเขาลอน้ำซุปเขาเดือดนอเนี่ก็จะล่างแบบนี้เลยแล้วตัวที่เห็นในตัวนี้ก็คือจะเป็นอ่าเขาเอิญอย่าง สามสิบสองลืมเนาะของภาษาลาวเขาแต่ว่าทางไทยเขาเอินสบใยนางบอนเนาะแล้วก็จะมีเอ่อคันนาแบบนี้ซึ่งว่าตัวนี้เขากวนส่วนของคันานะต้องเอาไปต้มให้ปเปื่อยเด้อทุกคนเด้อยังที่เห็นตัวเป็นแผ่นขาวๆเนาะตัวนั้นต้องได้ต้มไปเปื่อยก่อนเนาถึงจะมาซอยแล้วก็มาลวกสซเฟอแต่ว่าส่วนของสบายนางนี่สามารถลวกน้ำห้อนแล้วก็เอาใส่ในใถ้วยเฟอปรุงได้เลยซีเนาะเนี้ยก็จะล้างทำความสะอาดคือ้กัน พักไว้นะทุกคนนอะในส่วนนั้นก็คือให้เซ็ดน้ำแล้วนี่ก็จะเป็นลูกซีนเนาะลูกซีนก็จะใส่เป็นลูกซีนงเนะส่วว่ามุนมน,นี่เห็นบริเวดเองนะทุกคนไปซื้อที่ว่าก็เจ้าเฮชรแบบสําเร็จหูมาขายเนาะแต่ว่าเคาก็ต้องไดเอามาล้างือกันเพราะว่าด้วยของที่เป็นของแท่แข็งของฟิเซอร์อย่างสีก็จะ,ะมันโดนเนาะัขิวจะมีกินขิวอีกอย่างสิเขาต้องได้มาล้างก่อนนะทุกคนเนอแล้วส่วนตั้งส่วนเครื่องประกอบอื่นก็จะมีพวกหอมนะทุกคนเนาะหอมป้อมหอมบัว แล้วก็จะมีใบโหระพายอย่างสิ่ใบหอมลาบนาานลเนืนองจาว่าสารเณบนนกของภาษาไทยเออนอนทำของเราก็เอ,อินพักหอมลาบทช่เราก็จะเอามาล้างทำความสานนะอาดคือการนอนทุกคนเนาะเพราะว่าการที่ว่าจะเฮ็ดเฟอร์กินข้างนึงนะถามว่า <laughs> ส่วนประกอบองค์ประกอบยางมันกะมีหลายอย่างอยู่ในนอนทุกคนในส่วนของน้าซุปในส่วนของพักในส่วนของเส้นเราก็ต้องได้เตรียม เตรียมไว้มดเพราะว่าเวลากินมันจะได้สะดวกแล้วก็สบายเนาะพองน้กินก็กินเลยจเนะเนี้ยก็ต้องล้างทำความสะอาดคือกันก่อนที่ว่าเขาจะเอาไปซอยเนาะซึ่งวัยจุนี่อ่ ต่างประเทศเฮาสลญญาโย,ยเมิกาคือยุนีกะภาคบ้านเฮาน่ก็จะมีให้กินตลอดปีได้ทุกคนไม่ว่าจะเป็นฤดูฮอนฤดูหนาวฝนตกสโนโุลงเอยียงก็ตามเนาะก็ยังหากินได้ได้ทุกคนคือตามห้างเอเชียก็ยังมีขายให้เขาได้ซื้อกินอยู่เนาะนี่ก,ก,ก็ดีไปอย่างเนาะแต่ตังว่าราคาก็ค่อนข้างว่าอาจจะแหงแนบางอย่างเนาะน,นี่ก็ส่วนนี้ก็คือจะเป็นท่วงอกเนาะท่วงกเขาจะมาแช่ในน้าเย็นแบบนี้ทุกคนแช่ในน้ําเย็นๆไว้เพื่อว่าจะบ่ให้ท่วงอก,กันแหวเนาะเวลากินก็จะได้กรอบ น,นี้หลังจากที่เขาเตรียมในส่วนเ,เครื่องประกอบทั้งหมดแล้วก็คือน้ำซุปเขาเดือดฟดแบบนี้เขาก็จะเอามาซีนนาะงซังซีนเมื่อนี้ฮั่นจะใส่เป็นซีนเอ่อบริสเกตหรือว่าซีนติดมันแบบนี้ลงมาต้มนะทุกคนนาะซังว่าที่เห็นน,นี่ก็คือจะเป็นผงเอินว่าไหนผงก๋วยเตี๋ยวเฮือหรือว่าฝเหือแหละเนาะเพราะว่าทุกครั้งที่ว่าทุกเห็นน้ำฝรห์ขนาทุกจะหมักเห็ดสูตรนี้ทุกคนง่ายสะดวกดีซึ่งเป็นผง ฝือที่ว่าก็เจ้าปุ่งสํเาเร็จมาแล้วฮอแคมาใส่เนาะแล้วก็จะมีผงนัวชีมักนัวน้อยนัวหลายนี่สามารถปรุงได้ตามรสชาติที่ตัวเองมากเลยทุกคนเด้อเครื่องประกอบกับว่าได้มีอย่างไยเนาะอย่างที่เห็นก็จะมีแค่เครื่องเทศผงเฟือแล้วก็ผงนัวท่านั่นแหละทุกคนซึ่งสิ่งเหล่านี้จะเห็นให้น้ำเฟือน้ำซุปของเขานะหอมนัวแล้วก็แซ่บเนาะทุกคนเนาะอันนี้ก็ที่เห็น อปอนลงไปนี่ก็เป,เป็นเอ็นงัวเนี่ยทุกคนเอ็นที่เขาเอาออกมาจากซ้นคาลายอะไรเนาะเอามาต้มเพื่อกันแล้วนี่ก็คือในระหว่างที่เขาลอ่อ ซีนเขาเปื่อยน้ำซุปอเอิร์ธมาได้ซีนเปื่อยได้ทีก่อนที่จะกินได้นะทุกคนนะเราก็มาซอยพักหอมถาทุกคน <laughs> เป็นหอมป้อมหอมบัวสิเขาก็ต้องซอยเนาะจะเป็นเอิเอ่มาได้ลหอมป้อมหอมบัวหอม,วหอมัวใหญ่หมักนาวซีนแล้วนี่นะเวลากินฝืนนี่ก็คือขาดบ่อใดไดทุกคนเพราะฉะนั้นเขาคือต้องมาเตรียมให้เรียบร้อยเนาะเวลากินก็คือจับใส่ยุบใส่ ปรุงกินได้เลยจริงๆเนาะอันนี้ก็เบิ่งเป็นน้ำการเดทุกคนด้วว่าเครื่องปรุงเขามีหยังได้เครื่องประกอบเขามีหยังไดีทีว่าเขาจะมาใส่กินกับหรือว่าเห็นให้รสช้ติของฝือ่เฮาอันแซ่บนี่ก็เบิ่งไปตามคลิปเลยเนาะทุกคน ซึ่งการเอ่อเห็ดฝือกินฝืออยู่พี่นอกบางย่างค่ะนะ เท่าที่กาตุกเคยกินเื่ออยู่บ้านเขามากับยูนี่บางอย่างกระเจ้าก็ใส่เ,เครื่องประกอบที่ต่างจังเฮาอยู่ได้ทุกคนอาจจะมีหอมับใหญ่แบบนี้แล้วก็จะมีมักเพชรใหญ่มักเพชรเขียวฮลลาร์พิโนโอ,อย่างที่ว่าคนยูนี่กับเจ้านิยมกินเนาะเพราะว่าเขาจะเหตกินเองหรือว่าเ,อาเวลาที่ว่าเขาไปกิ่นเื่อ,อยูุ่ห้านจีนะกระเจ้าก็จะมีเครื่องแบบนี้ให้เขาได้ใส่เลยทุกคนกับเจ้าคือกับเจ้าจะใส่มาให้เขาพรอมเสียเนาะนี่ก็คือว่าเรียบร้อยเนาะในส่วนของพักนี่ก็จะมาซอยในส่วนที่เป็น ซีนนอซีนจังว่าซีนที่เป็นซีนขาลายแบบนี้นาเขาจะแยกทุกคนจะบ่ได้เอาลงไปต้มทั้งหมดอยู่ในหมอน้ําสุเฟอร์แต่ว่าเขาจะเอามาลวกในตอนท้ายที่ว่าเขาจะมาปรุงใส่กระฝือกินเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าส่วนซีนที่ว่าต้มกับซีนที่ว่าจะมาใส่ลวกแบบนี้นาเขาจะแยกได้ทุกคนแยกเลยคือส่วนซีนขาลายกับต้มด่นมันจะหยาเพราะฉะนั้นอ่าเวลาที่กินนั้นพอแต่ไปลวกอ่าน้ำมันห้อนฟูดเดือดนลวลวกเขให้สุกสี่ก็จะมากินใส่กระฝือนะเนื้อจะพลอยลว แกแซบได้ทุกคนเนาะนี่ก็จะซอยไปให้หมดเลยเนาะก็จะได้ประมาณนี้เนาะทุกคนนอซินก็นจะซอยให้เป็นเส้นบางๆเวลาลวกก็จะกินได้ง่ายเนาะกินพอดีคำบอยานามเส้นๆประมาณนี้แล้วที่เเห็นตัวนี้ที่เหลือเป็นเอ็นเนีย่ยก็คือเอาไปต้มอยู่ในน้ำเฟืองอนะเนาะทุกคนต้มเส็ตในหมอ้อน้ำซุปเลยแล้วตัวนี้ก็คือ,อจะเป็น สบายนางหรือว่าสามสิบสองลืบเนาะทางลาวเขาเอิเน,นี้ยก็จะมาซอยให้เป็นต้นพอดีกินกนั่นะทุกคนเพราะว่าในส่วนนี้เขาก็จะบดให้เอาไปต้มเนาะก็จะเอาไปลวกคือกันพอเต้นลวกให้ซุกประมาณสามนาทีห้านาทีสิเขาก็เอามาใส่ในใน,ในถ้วยฝือหรือว่าปรุงฝือกินได้แล้วเนาะตัวนี้เขาจะบดได้ต้มโดนเนาะก็จะซอยไปให้มันเลย เรียบร้อยเนาะในส่วนของสบายน,นางก็คือจัดใส่แพ็กใส่กล้องใส่หยังไว้ใส่ถ er, ้วยใส่หยังไว้พัชนะไว้แบบนี้แล้วเวลาเขากินมันก็นจะง่ายสะดวกเนาะทุกคนเนาะน,นี่ก็คือลูกซ้นก็จะเอามาพาเค่งแบบนี้เพราะว่าในส่วนของลูกซิ้นเวลาที่ว่าเขาจะกินะนะทุกคน่อนที่ว่าใกล้ๆจะกินเขาก็จะอาลงไปต้มอยู่ในหม้อของหม้อฝรเลยเนาะเพราะว่านี่ก็สามารถต้มโดนได้มันจะบวกคือของส่วนของสบายนางหรือว่าส่วนของซ้นคาลายนั้นเขาจะแค่ลวกแต่ว่าตัวนี้เขาสามารถ พาแล้วก็เอาลงไปต้มในหมอน้ำซุปน้ำเฟอได้เลยได้ทุกคนเนดะ้ออันนี้ก็ซีนที่ว่าเขาต้มไว้เนาะนี่ก็ในการต้มมันนาค่อนข้างมาต้มโดนนะทุกคนอยากว่าเป็นสมมุ้มงพุณแหละเพราะว่าจะเจ็นในซีนนั้นเปื่อยนุ่มแล้วก็กินแซบ่บสีน,อน้อนี่ที่เห็นขาวๆก,ก็จะเป็นหัวไชเท้าได้ทุกคนเด้อก็จะใส่ลงไปเพื่อว่าจะเห็นให้น้ำซุปของเหาหัน มีรสชาติที่ว่าหวานเนาะทุกคนเนาะใสใส,ใสหลายๆถ้ามีไหลาใส่หลายก็ได้บบเป็นอย่างเพราะว่าอันนี้สามารถกินได้ทั้งหัวเลยสินี่ก็จะค,อคอ่อยๆต้มไปเนาะ น้ำซุปกาน้ำซุปเฟอน้ำก๋วยเตี๋ยวซีกะสีประมาณนี้กะจะน่ากินแล้วก็เป็นตะแซ่บนะทุกคนเนะาะรสชาติในการทำหองมาแซ่บแล้วก็อย่างที่บอกไปมักแบบอ่ารสชาติแนวใดเขาก็สามารถปรุงได้ในแบบที่ว่าเขากินอะไรทุกคนเนาะอันนี้ในส่วนของซีก็คือจะเอาลงมาต้มในหม้อของน้ำซุปแบบนี้ได้เลยเ้อทุกคนเด้อ ส่วนของเครื่องเทศนี่เ้าก็จะเอาออกเนาะหลังจากที่เ้าต้มไปประมาณเครึ่งชั่วโมงสีเหาก็สามารถเอาครึ่งชั่วโมงหรือว่า4ี่สนาทีประมาณนั้นก็สามารถเอากองของเครื่องเทศนั่นนะออกได้เลยทุกคนเพราะว่ากลิ่นหอมของเครื่องเทศก็ออกมาอเอินว่าไ,ไหนกน็ออกมาในน้ำของน้ำซุปได้ได้พอดีแล้วประมาณ 30- หรือส0นาทีประมาณนี้น้ำซุปก็จะหอมจะหอมแบบอหอมหนัวแล้วสินะก็สามารถเอาออกได้เนาะน,นี่ก็ถือว่าได้ที่แล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนสามารถเอิญว่าไห กินได้ล้วได้เนี่ยหลังจากที่เขาต้มไปประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงกว่าๆสิกะถือว่าเรียบร้อยซีเขากับเปื่อยพอดีกินแล้วเขาก็จะมาลวกในส่วนของเส้นเนาะเส้นฝือแบบนี้แหละต้องเอามาลวกในน้ำห้อนก่อนทุกคนแล้วก็ถึงจะเอามาปรุงใส่กับเครื่องปรุงอื่นเนาะอย่างที่เห็นนี่ก็จะเป็นสามสิบสองลืบหรือว่าคนาที่ว่าเขาซอยไว้เขาก็จะเอามาลวกในน้ำห่อนคือกันเ้อทุกคนเด้อก่อนที่ว่าเขาจะเอาไปใส่ในถ้วยฝือเนาะ อันนี้ก็ตัวซีนขาลายที่ว่าเขาซอยไว้แหลวทุกคนก็จะเอามาลวกคือกันเนาะเพราะว่ายางที่บอกไปในส่วนของซีนขาลายเขาจะบดแล้ไปต้มเพราะว่าถ้าต้มโดนนะซีนมันจะหยาบมันจะกินบ่แซบเลยทุกคนอันนี้บ่าว่าเวลาที่ว่าเขา ปกินยูฮานนะขาเจ้าก็เฮ็ดคือกันแบบนี้นะขาเจ้าจะลวกเอาเพราะว่าจะบอไดไปต้มในหม้อมาโดนสิเอามาลวกน,น,น้ำห้อน้ำาฝดเดือดแบบนี้ค่ะประมาณหน้าที่สองหน้าที่ที่ก็ใส่ได้แล้วอด้ทุกคนนี่ก็คือปรุงในส่วนของพักหอมแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆที่มาเขาเตรียมไว้ในเบื้องต้นนั่นแหละเขามักแบบนี้ก็คือมักหน่อยมักหลายแนละ้วได้ใส่ได้เลยเด้อทุกคนเด้อหลังจากนั้นก็นคือเติมด้วยน้ำซุปน้ำซุปเฟอเนะาะที่ว่าหอมหอมที่นวนัวที่าเขาเห็ดไว้แะละทุกคนอันนี้ก็ <laughs> มักหน่อยมักหลายจัดตามใจมกเเด้นนนีาะ การปรุงเฟอคือ,อเหมือนกับเกกินเฟอทั่วไปทุกคนกระเทียมเจียวพริกไทยมะเพ็ดปนน้ำตาลซีอิ๊วเป็นนัวอะไรหรือว่า น้ำปลาหรืออย่างซีสามารถปรุงได้ตามรสชาติที่ว่าเขาหมักเลยเด้อทุกคนเด้อบีบบางเนื้หนึ่งเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมเนาะแล้วก็มีรสเปรี้ยวนหนึ่งเฟอจะได้แซ่บๆเนาะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะการเห้เฟืร์เนื้อหรือว่าก๋วยเตี๋ยวเนื้อกับว่ได้มีอย่างยากเนาะถ้าว่าผู้ใดที่ว่ามากกินเฟือยู่แล้วลองเอาสูตรนี้ไปฮหดกินเบิ่งครับหอมว่าทำหอมว่าแซ่บถึกใจแน่นอนทุกคนเนาะแล้วเขามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอาจะมีอย่างเดียวรอติดตามกันอีกนะทุกคน